นานเซียนหวูซีซั่นที่หนึ่งตอนที่สองเปิดเรื่องเข้ามาเราก็จะเห็นเย่เฉินนั้นโศกเศร้าและเสียใจอยู่นั้นเขากำลังนึกถึงตอนที่เขาเคยอยู่สำนักเจิ้งหยางและแล้วก็นึกไปถึงตอนที่เขาอยู่กับแม่นางจือหนิงซวงที่เคยกล่าวกับเย่เฉินไว้ว่าจากนี้เราจะอยู่ด้วยกันทุกวันและแล้วในขณะที่เขากำลังโศกเศร้าเสียใจอยู่นั้นและแล้วก็มีเปลวเพลิงที่แท้จริงพุ่งลงมาที่ข้างหน้าเขาที่เขากำลังจะเดินไปนั้นแล้วเย่เฉินของเราก็เดินเข้าไปดูแล้วก็เห็นเปลวเพลิงที่แท้จริงก็กล่าวขึ้นว่าเจ้าก็เหมือนข้าไม่มีที่ให้กลับเช่นกันหากข้ายังบ่มเพาะได้ข้าจะพาเจ้าไปด้วยช่วยซึ่งกันและกันและแล้วในที่สุดเปลวเพลิงที่แท้จริงก็มีปฏิกิริยาแล้วก็พุ่งเข้ามาใส่ที่เย่เฉินของเราแล้วก็หลอมรวมเข้ากับร่างเย่เฉินและแล้วเย่เฉินก็ทนทุกข์ทรมานอยู่นั้นขณะนั้นแล้วก็มีสัตว์อสูรที่จะทำร้ายเขาแต่เปลวเพลิงที่แท้จริงก็เผาไหม้สัตว์อสูรนั้นจนทำให้สัตว์อสูรนั้นละลายกายหายไปแล้วเย่เฉินของเราก็ถูกปู่หลานผู้หนึ่งช่วยนำพามาที่สวนแห่งวิญญาณแล้วเย่เฉินก็ฟื้นขึ้นแล้วก็กวดพบว่าร่างกายของเขานั้นมีทะเลปานเฉพาะที่มีอยู่ในระดับคงหมิงและตันเทียนของเขาก็ได้รับการฟื้นฟูขึ้นแล้วการบ่มเพาะของเขาก็อยู่ระดับขั้นหนิงสือขั้นแรกและเขานั้นก็ยังงงอยู่กับว่าทำไมข้าถึงมีทะเลปานหรือว่าเป็นเพราะเพลิงที่แท้จริงและแล้วตาหลานคู่นั้นก็เข้ามาหาเย่เฉินแล้วก็กล่าวถามเย่เฉินออกไปเจ้าหนูรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างแล้วเย่เฉินก็ทำการกล่าวขอบคุณออกไปผู้น้อยไม่เป็นไรแล้วแล้วเย่เฉินก็กล่าวถามชายชราคนนั้นท่านชื่อว่าอย่างไรแล้วชายชราเขาก็ได้บอกหลานเขาออกไปก่อนแล้วก็กล่าวขึ้นข้าชื่อจางเฟิ่งเหนียนสหายตัวน้อยเรียกข้าว่าลุงจางก็ได้แล้วเย่เฉินเขาก็แนะนำตัวของเขาข้าน้อยชื่อเย่เฉินแล้วลุงจางก็ชวนเย่เฉินออกไปรับประทานอาหารแล้วหูหวาก็เอาอาหารมาเสิร์ฟแล้วลุงจางก็ได้กล่าวขึ้นมีแต่อาหารธรรมดาทำให้เจ้าหัวเราะแล้วเย่เฉินก็ได้กล่าวตอบออกไปผู้อาวุโสอย่ากล่าวเส้นนี้เลยผู้อาวุโสช่วยชีวิตข้าไว้ข้าไม่มีทางลืมแล้วลุงจางก็ได้แนะนำสัตว์วิญญาณให้เย่เฉินรู้จักสัตว์วิญญาณตัวนี้มีนามว่าเสียวอิงแล้วเจ้านกเสียวอิงนั้นก็ตะโกนใส่พระเอกของเราทีหนึ่งแล้วเด็กน้อยหูหวาอย่าทำให้พี่ชายตกใจสิมานี่เจ้าแล้วลุงจางก็ได้กล่าวถามเย่เฉินข้าคิดว่าเจ้าเป็นผู้บ่มเพาะมาจากสำนักใดสำนักหนึ่งแล้วเย่เฉินของเราก็กล่าวต่อไปข้าฝึกฝนด้วยตนเองไม่มีสำนักน่าเสียดายอายุยังน้อยควรจะหาสำนักฝึกฝนแล้วต่อมาก็มีชายคนหนึ่งถีบประตูเข้ามาชายคนนั้นมีนามว่าจางเทาแล้วจางเทาก็กล่าวขึ้นตาแก่ส่งมันมาให้ข้าลุงจางได้กล่าวออกไปศิษย์ทรยศและแล้วสัตว์วิญญาณเสี่ยวอิงนั้นจะพุ่งเข้าไปเพื่อจัดการจางเทาแต่จางเทามันก็สามารถเตะนกเจ้าเสี่ยวอิงกระเด็นออกไปแล้วจางเทาก็ผลักลุงจางกระเด็นออกไปนอนอยู่กับพื้นลุงแล้วหูหวาก็ได้วิ่งเข้ามาเพื่อปกป้องลุงจางอยู่นั้นแล้วก็กล่าวออกไปข้าไม่ปล่อยให้เจ้าทำร้ายท่านปู่แล้วจางเทามันก็ได้กล่าวออกไปเจ้าหนูคิดว่าข้าจะไม่ทุบตีเจ้าหรือในขณะที่จางเทามันกำลังง้างมืออยู่นั้นเย่เฉินของเราก็ได้มาจับที่มือจางเทาไว้แล้วก็ผลักจางเทาออกไปศิษย์สำนักเหิงเย่ระดับหนิงสือขั้นสองแล้วจางเทามันก็ได้หัวเราะขึ้นแล้วก็กล่าวออกไปหนิงสือขั้นแรกอยากพดุงคุณธรรมหรือไงแล้วเย่เฉินก็กระดิกนิ้วให้จางเทาเข้ามาและแล้วจางเทามันก็พุ่งเข้าไปแล้วเย่เฉินเราก็ทำการซกหน้ามันทีหนึ่งแล้วจางเทามันได้กล่าวออกมาเจ้ากล้าดียังไง แล้วผู้อาวุโสจางดูอยู่นั้นเขาก็ได้กล่าวในใจออกมาจางเทาอยู่ระดับขั้นหนิงสือขั้นสองกับถูกเย่เฉินจัดการแล้วเย่เฉินของเราก็จับเจ้าจางเทาฟาดไปมากับพื้นแล้วก็กล่าวขึ้นสวรรค์รู้เห็นว่าเจ้าทำอะไรสั่งสมความดีบ้างแล้วเขาก็ทำการโยนจางเทาออกมาข้างนอกแล้วจางเทามันก็ได้กล่าวขึ้นเจ้ารอที่นี่แล้วต่อมาลุงจางก็ได้กล่าวขอบคุณเย่เฉินแล้วเย่เฉินก็กล่าวต่อไปผู้อาวุโสอย่าได้เกรงใจข้าไม่ได้ทำอะไรมากแล้วเย่เฉินก็ได้ถามต่อไปทำไมจางเทาถึงได้ปฏิบัติต่อท่านเช่นนี้เขาได้บอกออกไปว่าเขาเคยเป็นผู้อาวุโสสำนักเหิงเย่แล้วลุงจางก็กล่าวถามเย่เฉินออกไปสหายน้อยเย่เฉินเจ้าสนใจเป็นศิษย์ของสำนักเหิงเย่หรือไม่แล้วเย่เฉินก็กล่าวขึ้นว่าข้าย่อมสนใจแต่การรับศิษย์ของสำนักเฮิงเย่ไม่ง่ายแล้วลุงจางก็กล่าวขึ้นไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะเขียนจดหมายแนะนำให้อย่างน้อยเป็นศิษย์ฝึกหัดก็น่าจะเป็นไปได้แล้วเย่เฉินก็กล่าวขอบคุณแล้วต่อมาเย่เฉินก็ได้ทำการเอาจดหมายที่ลุงจางมอบให้มานำให้ผู้อาวุโสทั้งสี่คนแล้วผู้อาวุโสท่านหนึ่งก็กล่าวขึ้นศิษย์พี่ทั้งสามพวกท่านลองหารือกันดูว่ามีใครอยากจะเป็นอาจารย์ของเย่เฉินบ้างและแล้วผู้อาวุโสทั้งสามคนนั้นก็กล่าวถามเย่เฉินออกไปเจ้าอายุเท่าไหร่แล้วเมื่อพวกเขาได้รู้ว่าอายุของเย่เฉินยี่สิบปีแล้วมีการบ่มเพาะแค่ระดับหนิงสือขั้นแรกพวกเขาก็ต่างพากันดูถูกเย่เฉินของเราแล้วก็ไม่อยากคิดจะยอมรับเย่เฉินของเรานั้นและแล้วผู้อาวุโสทั้งสามคนนี้มีนามว่าคนตรงกลางมีนามว่าจงเหล่าเต๋าคนข้างซ้ายมีนามว่าเกหงแล้วต่อมาคนข้างขวามีนามว่านักพจน์ซิงหยางแล้วนักพจน์ซิงหยางก็กล่าวออกมาศิษย์น้องสิงอี้คุณสมบัติเขายังห่างไกลที่จะเข้าสู่ยอดเขาเล่นหยางข้าไม่สามารถรับเขาได้พรสวรรค์ไม่เพียงพอแล้วเย่เฉินของเราก็กล่าวอยู่ในใจอย่าดูถูกข้าข้าเคยอยู่ในระดับเล่นหยวนแล้วผู้อาวุโสซิงอี้ได้กล่าวขึ้นดูเหมือนเจ้าคงได้เป็นแค่ศิษย์ฝึกหัดเท่านั้นเจ้ารับมันได้หรือไม่เย่เฉินกำหมัดขึ้นแล้วกล่าวออกไปศิษย์ฝึกหัดไม่แน่วันหนึ่งอาจเป็นศิษย์หลักแล้วเขาก็เอาป้ายหยกจากผู้อาวุโสซิงอี้มาประทับชื่อเขาลงไปแล้วผู้อาวุโสซิงอี้ก็พาเย่เฉินไปเลือกอาวุธที่หอหมื่นสมบัติแล้วต่อมาก็อยู่ที่หอหมื่นสมบัติเย่เฉินได้กล่าวแนะนำตัวไปกับผู้อาวุโสฟางตาไหที่เป็นผู้ดูแลหอหมื่นสมบัติแล้วผู้อาวุโสฟางต้าไหได้บอกเขาไปที่ชั้นหนึ่งเลือกอาวุธวิญญาณแล้วเย่เฉินเดินมาสักพักเขาก็เจอกระบี่มังกรแล้วก็แก่งไปแก่งมาแก่งไปแก่งมากระบี่นั้นก็หักออกแล้วต่อมาเย่เฉินของเราทำการเลือกกระบี่อยู่สักพักหนึ่งก็ไม่ได้อะไรแล้วแก่นเพลิงที่แท้จริงก็ออกมาแล้วก็พาเขาไปกระบี่เทียนเซี่ยวที่วางอยู่นั้นแล้วเย่เฉินเขาก็พยายามยกกระบี่เทียนเซี่ยวนั้นแล้วเย่เฉินไปจับกระบี่เทียนเซี่ยวอีกครั้งกระบี่นั้นก็นำเขาเข้ามาที่จิตวิญญาณกระบี่แล้วจิตวิญญาณกระบี่ได้กล่าวขึ้นมีคนอยากเป็นเจ้าของของข้ามาอีกคนแล้วหรือแล้วเย่เฉินก็ได้กล่าวออกไปเช่นนั้นตั้งแต่วันนี้เจ้าเป็นของข้าแล้วเมื่อเย่เฉินพูดเสร็จแล้วแล้วจิตวิญญาณกระบี่นั้นก็พุ่งเข้ามาต่อสู้กับเย่เฉินระหว่างปะทะกันไปมานั้นเย่เฉินรู้สึกเสียเปรียบมากแล้วจิตวิญญาณกระบี่นั้นก็กล่าวออกมามีฐานบ่มเพาะแค่เล็กน้อยคิดจะมาเป็นเจ้าของข้าและแล้วจิตวิญญาณกระบี่นั้นก็ทำกระบี่หลายเล่มพุ่งซัดใส่เย่เฉินแล้วเย่เฉินก็ลงไปเมบอยู่กับพื้นแล้วต่อมาเย่เฉินก็กล่าวขึ้นไม่ว่าอย่างไงวันนี้เจ้าก็เป็นของข้าแล้วเย่เฉินก็ระเบิดพลังเทพที่แท้จริงขึ้นมาแล้วพุ่งเข้าไปปะทะกับจิตกระบี่วิญญาณเทียนเซี่ยว แล้วจิตวิญญาณกระบี่ก็แพ้ให้เย่เฉินแล้วก็กล่าวขึ้นหมื่นปีการเกิดใหม่เพลิงเทพปรากฏขึ้นอีกครั้งเจ้าจะทำลายสวรรค์กลายเป็นจักรพรรดิอีกครั้งแล้วในที่สุดกระบี่เทียนเซี่ยวก็จำนนต่อเย่เฉินแล้วเย่เฉินก็แบกกระบี่เทียนเซี่ยวออกมาแล้วผู้คนที่เห็นเย่เฉินแบกกระบี่ออกมานั้นผู้คนก็กล่าวว่าเด็กนี่เป็นใครแข็งแรงเกินไปแล้วฐานการบ่มเพาะก็ไม่ดีนักสมองคงไม่ปกติแน่แล้วผู้อาวุโสซิงอี้ได้กล่าวถามเย่เฉินออกไปเหตุใดเจ้าถึงเลือกกระบี่เล่มนี้มันไม่หนักไปหน่อยหรือแล้วผู้อาวุโสซิงอี้ได้กล่าวถามเย่เฉินออกไปข้าแนะนำให้เจ้าเปลี่ยนอาวุธชิ้นอื่นแล้วเย่เฉินก็ทำการยกกระบี่ขึ้นแล้วก็ฟาดลงและผู้คนก็ต่างหัวเราะเขาแล้วเย่เฉินได้กล่าวออกไปไม่เป็นไรข้าชอบมันแล้วผู้อาวุโสต้าไห่ก็ได้กล่าวออกไปเทียนเซี่ยวอยู่ที่นี่มานานนับร้อยปีแล้วในที่สุดก็มีคนเลือกมันเช่นนั้นก็เอาไปเถอะแล้วเย่เฉินก็ได้กล่าวขอบคุณไปแล้วก็ตัดมาที่ข้างนอกแล้วเขาก็มองไปเห็นคนรักเก่าเขาแม่นางจือหนิงซวงและเจ้าคังพวกเขามาทำอะไรที่นี่